จิมมี่
ที่กระบอก
จิมมี่กระบอก
ไอ้ฟานมันมีกาดไอ้เหี้ยมันไม่มีปืนมันมีกาดเว้ยมึงเห็นไหมนะข้างหลังอ่ะ
จิมมี่ กูจะกู กูรับพาตัวจิมมี่อะไรเงี้ย
เออเออใช่ใช่ ไอ้เหี้ยไอ้ฟานฟานจับกาดจับกาดเชื่อกู
พ่อมึงกาดวิวสีสัตว์
โอ้ยชิบหายแล้วไอ้ฟาน
ว่ามึงมึงรู้คนรวยเหรอไอ้นี่ไงจับเลยจับเลย
เออสกิลฟุตมึงได้มาจากไหน
เออ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ กูยุดได้ไหมเนี่ยลองลองยุดดูนะ คืออะไรวะผลปีศาจเหรอเชี่ย
ลองกินดูดิ
เสีย
เฮ
ผลการไม่ยาไม่ฉันได้มาหมดแล้วแดกไม่ได้เฮีย
้ย เฮ้ย
เสีย
ไอ้เหี้ยมาช่วยกันกด F ดิ
เสีย เสีย
โอเค
เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่าคนเอาตัวไหนมาตัวแรกเนี่ย
ก็ แมวแมวน่าจะดีที่สุดเพราะว่าแมวมันช่วยเราขุดหินได้แต่ว่าถ้าเอาไก่มาแล้วก็มีของแดก
เสีย
โอเค เฮ้ยเหี้ย
เสีย
เบียวเบียวไอ้เหี้ยนี่เบียว
กดมันกดใช้นี่ยังไงวะเอ้ยบอกกูก่อนเดี๋ยวถ้าไก่นี่จะตาย
เอ่อคิว
โอเค เสีย เสีย
ไอ้เหี้ยมันจะไม่ได้นะเว้ยไอ้ฟันเออได้แล้วนี่หว่า
เสีย อ๋อไม่ได้หยิบแป๊บหนึ่งรอบหนึ่งโอเคหยิบละเสีย จะมาเป็น้ฐานของข้าเสีย
โอ ย อ่า
เสีย
โอ้ยเชี่ย อะไรอันตรายกว่ากันระหว่าง monster พวกนี้กับเพื่อนเบียวๆไอ้เหี้ย
เสีย เมื่อไหร่กูกินผลยามีมีได้ อ๋อมันต้องกิน
มันเป็นผลอะไรวะ
มันต้องเอาให้สัตว์เลี้ยงเหรอ เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ย
โอ้มันกินเองไม่ได้เหรอไอ้เหี้ยมันเป็นของเอิร์ธสกิล
เอ้ยมึงยังไม่หิวเปล่า
ไม่มันมันกดได้แค่แค่กับสัตว์เลี้ยงอย่างเดียว
เนี่ยเอ้ยมันมีด้วยเหรอวะ
เออ ไอตัวไหนที่มันช่วยคาบของแมวนี่ก็ช่วยใช่ไหม
ใช่แมวไก่มันแค่ช่วยออกไข่เว้ย แต่แมวนะช่วยเยอะเลย
ฝากด้วย
ได้ได้ได้
ยุทธหัตถีอยู่ตรงนั้นนะ
เฮีย <coughs> แม่งมีไอ้นี่ด้วยเฮียช้างเนี่ยช้างแม่งเป็นบอสแถวนี้เลย
เช้าคือเจ้าป่าเพราะเฮียเลเวลสามสิบนี่สัตว์
เอาไอ้เฮีย เหี้ย
ไปเลยเจมี่ จัดการมัน
หมาชื่อจิมมี่เฮีย
เที่ยโคตรไกลโคตรไกลสองร้อยเมตรสองร้อยเมตร เอามาเลยเจมี่ ดีมาก จีบีกูโดนเผา
ไอ้เฮียถ้ามันจะตายอ่ะมึงเอามาฟื้นชีวิตที่เผา
ได้
เผาไอ้นี่ได้ไหม
มันไม่ตายแน่
แต่ว่าอย่าให้มันตายบ่อยเพราะว่าเวลมันจะน้อยเวลมันจะลดลงอะเวลมอนอะเวลของเราอะ
เฮ้ย เฮ้ยจิมมี่อย่าไปไปหาช้างจิมมี่ก็ไม่ได้นั่นมันช้างหางการอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
มันเตะมึงไปดาวอังคารได้เลยจิมมี่
พระนเรศวรเนี่ยสัตว์ช้างพระนเรศวรเนี่ย การกล้วย
เอ้ยกูเจอไอ้นกนี่มันคือนกอะไรวะเพนกวินเหรอเพนกวินทำอะไรได้
เอ้ยอันนั้นดีเอาเอาไว้รดน้ำต้นไม้ได้
อ๋อเหรอโอ้จับไหม
ใช่ จำเป็นจำเป็น
จัดให้ลูกเพ่ตามพระบัญชา เอ้ย
เฮีย
เดือเดือเดือ อืมโดน
เรียบร้อย
เรียบร้อย นั่นตัวอะไร ไอ้ ไอ้ที่มันมีมีใบใบไม้บนหัวนี่มันตัวอะไรวะ
ใบไม้บนหัวเหรอวะ
เออมันคล้ายๆสลาม
ไม่แน่ใจ อ๋อเฮียเป็นดินมันเป็นเอาไว้เพาะปลูกคู่กับแควนวินอ่ะ ตัวหนึ่งหว่านเมล็ดตัวหนึ่งรดน้ำจับก็ดีเฮียแต่ว่าอีกนานกว่าเราจะ
จับไหม โอ้
ทำฟาร์มแบบนั้นได้อะเพราะตอนเนี้ย monster ที่ฟาร์มเราอะได้แค่ตัวเดียว
โอ้ชิดแล้วกูตีมันแล้วมันตายเลย
ไม่เป็นไรเฮีย เยอะไอ้พวกนั้นอะเป็น monster ป่าปลาย
ปอบปายวะ
เออแต่อย่าให้ไปเจอพ่อแม่มันแล้วกันเฮีย
สวัสดีครับพี่ช้างสวัสดีครับเอ้ยมาทำอะไรเนี่ยแม่
โอ้ ยเหยียดเก้เฮียเอ้ย
เออพามันออกไปดิ ทำไงดีอ่ะมันมาใกล้บ้านเรามากเลย
อย่านะเว้ย อันตรายเฮียแมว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 
เวลสามสิบ แมว แมวใคร
เอ้ยที่ขุดไม้ไว้ตรงไหนดีวะตรงนี้แล้วกันเฮียหลบหลบหน่อย
เรา มันมีแบบวิธีหาไฟเบอร์ง่ายๆไหมนอกจากตัดไม้ไอ้แกไอ้แกลงกองไฟไอ้แกเอ้ยพาไปน้ำเร็ว
ก็
พาไปหาน้ำดีกว่า
เอาลงน้ำเอาลงน้ำเอาลงน้ำ
ไหนน้ำอยู่ไหนวะน้ำอยู่นี่เอ้ยน้ำอยู่ฝั่งนี้
นี่นี่ข้าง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 ดีนะกูเอา
มาแล้วเอ้ย
ดีนะกูเอาน้ำไว้ข้างบ้านนี่เฮีย
นี่ไงสัตว์หายแล้ว ไงกับช้างเออมันอยู่บ้านเราแหละ ไม่
ไม่มันอยู่ได้เว้ยถ้าถ้าเราไม่ทำอะไรมันก่อนมันน่าจะไม่ทำอะไรเรา
โอ้แต่ค่าแรงชั่วโมงเท่าไหร่อะ
ยี่สิบบาท ไม่มีค่าแรงเฮียที่นี่สังคมนิยม
ตายซะ จะ
อุ้ยไอ้เอ้าเฮียอะไรอ่ะเอาแต่ยิงกูไอ้เฮียได้เดี๋ยวมึงเจอหมากู
เอาอะไรกวางช้างอยู่ปะสวัสดีครับไม่มีช้างใช่ไหมโอเค เชี่ย เชี่ยลงหิน
โหดว่ะ
กูหลบลงหินเทคโอเวอร์มันยิงใส่บ้านใส่กู
โอเค ระวังนั่นด้วย
มันมันรู้ความสามารถกูไอ้กูผ่านมาหลายสมรภูมิแล้ว กูค่อนข้างตึง
เฮีย
นี่ใช้หินเพียงบัง่
เย
แน่ทำอะไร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 กูมีหินนะป้องกัน กันชินกูเล่นงี้เฮียกูวางหินแล้วก็มันก็ตีติดหิน
เฮ้ยเฮีย
อะไรอะไรอะไร โดนกูโจกหินอยู่เนี่ย นี่ยิงหัวก็ได้โอ้โหกวางเขากวางมาก
กวาง กวางโดนจูกไอ้เหี้ย
อะไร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 ยิงมาดิยิงมาดิ ติดติดติด ว้าย แม่งเข็ดกูคอเกาะหายเกลี้ยงเลย
เฮีย เออ กวางแม่งไอ้นี่กวาง้
ไม่ยอมแพ มาดีสัตว์กูต้องไอ้ช้างไอ้ช้างมา
เจ็ดแค่ไอ้เหี้ยนกไอ้สัตว์ มันไล่แล้วนกมาไอ้เหี้ย
นกเหรอตีป่ะมันตีป่ะ
ไม่ตีมันไม่ตีหรอกแต่ถ้านกมาเขตนี้แปลว่ามันต้องหนีอะไรมาสักอย่างหนึ่งอะ
อุ้ยเหี้ยดีแล้วเกาะรีทัน โอเคบอกโจมตีได้ครั้งหนึ่งโอ้ยเหี้ย ป่าไม่โดน ไม่ป่าไม่โดนที่สี่สิบเปอร์เซ็นต์เองอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มองใช้อะ
ได้ เดี๋ยวกูจัดการให้ไอ้เหี้ย
มาช่วยหน่อยไม่ได้แล้วเว้ย
เฮ้ย เออแป๊บนึงแป๊บนึงเงี้ย อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบอย่าเร่งนะอย่าเร่งนะเข้าใจปะ
สี่สิบโอเคสิบสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือโอกาสเว้ยมา ฮะ
เอาเลย ได้ปะ
ไม่ได้เฮียไม่ได้เลย
หมดยังอะพาวบอลอะ
มันจะหมดแล้วอะ ไม่มี
เฮียเอ้ย
ไม่หมดไม่ได้วะ
เห็ดแม่ได้ปะได้
จับยากมากเลยเอ้ยเจ็ดสิบแล้วเจ็ดแล้วโอเคได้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 
ได้ ได้เว้ยเย
โอ้ยเฮียเอ้ย้
ไปเลยภูมิใจเฮีย
ดูเรื่องดูเรื่อง
ไอ้เฮียฟานฟานเพนกวินยักษ์
อะไรอะ เชี่ย
แต่ว่าไร้ประโยชน์มากๆคือมันแบบไม่ยอมทำเฮียอะไรเลยเป็นสัตว์ที่ใช้สู้ได้อย่างเดียว
ทำไมอะ อันนี้เอามามาสู้ก็ได้ได้ใช่ไหม
ได้ได้โกงด้วยเฮียเอาป่ะมึงจะเอาป่ะ
ผมไม่มีพาบอลอ่ะมึงจัดการเลย
อ้าวมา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 เดี๋ยวกูตอบให้เฮีย อ่ะ อ่ะเอาเลยเอาเลยเลย
รอบโอเค อุ้ยเชี่ยโดนแช่
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไอ้นี่ตัวเล็กให้
ไม่ไม่ไม่ติดว่ะ
เฮียยังรอดอยู่ เอาเรื่อยๆเอาเรื่อย
สักทีไหม
ๆมันมันสนใจกูอยู่
เฮ้ยติดแล้วติดแล้ว
เรียบร้อยกูต้องการไอ้เฮียนั่นแหละ
<laughs> จับมันมาใช่ไหม หรือฆ่ามัน
ใช่
ฆ่าเท่านั้นไปเลยไอ้กวางเวนชกมันเลย
มันไม่สู้ไอ้เฮียกวางอ่ะอุ้ยจะใช่ไอ้เหี้ยจะใช่
กูไม่ได้ตีกูไม่ได้ตี กูไม่ได้ตีกวางมันโหดมาก <laughs>
ไอ้เหี้ย
ตีร่วงไปไหนวะเนี่ยมึงลงไปไหนนะไอ้เหี้ย
ไปแล้วไอ้สัส
เอาของอ่ะ
เอาไอ้เหี้ย
เอานี่ลอยเข้ามาลอยเข้ามาละ
ไอ้เหี้ย
ลอยเข้ามา
ไอ้เหี้ยไม่ให้ของก็บอกกูดิไอ้สัตว์ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ไอ้สัตว์กวางมึงเหี้ยชิบหายเลยฟาน
กวางไม่จบลง
ไอ้เหี้ยไม่ได้หนังเลยไอ้เหี้ยต้องล่ากวางด้วยกันเองแน่เลย
เฮ้ยหวัดดีหวัดดี
เจะมีบักคำหน่อยไป
กูสงสัยว่ะ
เฮ้ย
จิมมี่มันไม่มีปืนด้วยซ้ำอะ
มึงสงสัยอะไร
จิมมี่
ก็บอก
จิมมี่กระบอก
ไอ้ฟานมันมีกาดไอ้เหี้ยมันไม่มีปืนมันมีกาดเว้ยมึงเห็นไหมนะข้างหลังอ่ะ
จิมมี่ กูจะกู กูรับพาตัวจิมมี่อะไรเงี้ย
เออใช่ใช่ ไอ้เหี้ยไอ้ฟานฟานจับกาดจับกาดเชื่อกู
พ่อมึงกาดไม่วิสีสัตว์
โอ้ยชิบหายแล้วไอ้ฟาน
ว่ามึงมึงรู้คนรวยเหรอไอ้นี่ไงจับเลยจับเลย กาดแล้วไอ้กาดเพียบเลยไปไม่ออกวิ่ง
ไอ้เหี้ยได้ได้จิมมี่แล้วไอ้สัตว์มึงมึง
วิ่ง วิ่ง
มึง spawn ไอ้ฟานมึง spawn จิมมี่เลยไอ้เหี้ยมันจะได้หยุดกาดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าแม่บอกพ่อมึงให้หยุดกัน
ไอ้ฟานมึงหาเรื่องไงไอ้สัตว์กูบอกแล้วว่าอย่าว่าอย่า
กูไม่รู้ว่าจิมมี่มันมีกูไม่รู้มันเด็กมาเฟียไอ้สัตว์กูจะใครจะไม่รู้ว่ามันดักมันนักวิ่งไก่อยู่ดีไอ้มันดักหน้ามันมาไม่หยุดเลยหัวหน้า
สัตว์เลยเอ้ยเหี้ย โอ้ห่วย
โดนโดนไล่ล่าโดนองค์กรที่อะไรไม่รู้อ่ะเออไอ้เหี้ย
มึง มึงอาจจะต้องยอมตายไอ้เหี้ย
โอ้ชิต มันมีหมัดมันมีแค่หมัด บางตัวมีแค่หมัด
เอาเอาเอาเลยเอาเลยเหี้ยเอาเลย
ธนูหมด
เอากูเซ่
มาหมดอะไรเวลานี้วะ
ไอ้ฟานอย่าไปสู้ไอ้ฟานอย่าสู้ไอ้ฟานอย่าสู้อย่าสู้เชื่อกูไอ้เหี้ยพวกนี้มันเก่งแต่ปาก
โอเค มันไม่ใช่อะไรยิงกูอ่ะมันไม่มีอะไรในมือด้วยซ้ำอ่ะ
ปืนล่องหนเหี้ย
จ้ะ
ไอ้เหี้ยกวางกูหนีเลยสัตว์
โอ้โห อย่าบอกนะว่า pattern มันเป็นอย่างเงี้ย เออกูวิ่งรอบมันมันยิงกูไม่โดนอ่ะ
ฮะ
ดูดิ
เหยียดเคอ่ะมึงก็วิ่งต่อไปเหี้ย
เฉียบนี่ไปไหน ฉลาดเหรอมึงอะฉลาดมากเหรอ
เฮ้ยไอ้แก
เออพี่ครับปืนพี่ไม่มีกระสุนนะครับ
ปลด safety แล้วไงไอ้สัตว์
ไม่ยิงไปแล้ ว ไอ้เด็กมาเฟียไอ้สัตว์ใครจะไปรู้วะ
เออ จิมมี่แม่งเด็กเด็กบ้านนี้อะ
เนี่ยดูดิมันเป็นวิญญาณอยู่เนี่ยวิญญาณเด็กหัวโล้นน่ะ
ไงวะ เหยียดเคเด็กเด็กหัวโรนนี้อะ มึงได้ยินเสียงไหมเฮีย
เก่าเก่า
ไอ้เหี้ยเอาเลยเหรอ
อุ้ยเชี่ยไปรถดูไบ
วัยรุ่นดูไบ
นี่ไงชนปิวเลย
เชี่ยทีเดียวตายเลยสัตว์
นี่ไงถูกถูกกวางกูเหรอ โอ้ มากูมิลีกูมิลีอืมอืม
กูเป็น archery เฮีย
อืม
ไอ้ฟานถ้ามึงปลดไอ้เฮียนั่นอ่ะมึงจะได้ submachine gun เลยนะเว้ย
อันไหนวะ
แต่ว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะ ตัวที่อยู่ในกรงอ่ะ
นี่ไงควิดเลย
นี่ไงเย็ดเข้ไอ้ฟานกวางแม่งอย่างโกงไอ้เหี้ย
ไหนสมาชิกกัน อันนี้นะ
เนี่ยน่ะถ้ามึงปลดแล้วมึงต้องมาวิจัย submachine gun ต่อเว้ยแต่ว่ามันก็
เออ
เหมือนที่กูแสดงให้เห็นอะ machine gun ตัวนั้นแหละตัวเดียวกันนี่
โอ้มึงเอาวะหรือไม่เอา
ไม่เอาไม่เอามา
ปวดละ อ๋อคือได้เลยเหรอ
กูเป็นสายค้าทาสนี่ได้ได้เลย
โอ้ เอ้ย
เอ้ยเอาแล้วเว้ย
ลงมาลงมา ลงมาลงมาใกล้ๆตีนหน่อย โดนกวางกูดิ สักที สองทีพอ โปง
โอเค
โปงเอากวางกูแตก
โอเค ไอ้เชี่ยแล้วไงไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับบ้านไปฮิวได้
อะไรกูมีสองตัว จะไหวเปล่าไหวเปล่า
เอามาอีกตัวนึงเลยเอามาอีกตัวหนึ่งเลยเฮีย
กูกลัวมันตีตายดิเดี๋ยวกูจัดการตัวนี้กัน ได้ป่าวะ นิดนึง ลบ
โอ้ยเชี่ยนก
ว่าอะไรวะ
อยู่ไหนวะ โอ้ยเชี่ยไปกลางทะเลละ
มันจะสนมันอุ๊ดโอเค ได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอากวางมาอีกรอบนึงก็น่าจะได้นะเฮีย
ตัวตีที
เออ โอเค
ไม่งั้นตีไม่โดน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอตีรอตีอันนี้รอตี เฮ้ย
ทีเดียวพอทีเดียวพอได้ป่ะได้ใช่ไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยมันเป็นมอนตำนานมันจะไม่แย่ตรงไหนอะอ๋อเวลเจ็ดไอ้เหี้ยจบละจับเลยเหี้ยจับเลยพวกนี้จับเลยโกง
โอ้โห โอ้ยดูเท่ดีเลย
ใช่ใช่จับเลยเหี้ย ไปเจอนกยักษ์กูหน่อย
นกยักษ์นกปีศาจ
เฮ้ยไอ้เชี่ยฟันฟันอย่าเอา monster เรามา มอนบ้านเราโหดอยู่แล้วไอ้เหี้ย
มันมันมันมาเองอ่ะ
มึงจับ
มันมาทั้งบ้านเลยอ่ะ
เฮ้ยได้ไหม เฮ้ยได้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับก่อนจับก่อน พยายามจับให้ได้พวกเราอะ
ได้ได้ได้ตัวหนึ่ง
ได้ปะได้ไหม
ได้ตัวหนึ่งหกหกเปอร์เซ็นต์ไม่ค้างหกเปอร์เซ็นต์โอเคได้ละ
โอ้ย
ไม่
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยมอนบ้านเราแม่งโหดเกินกูลืมไป
ไม่ ไม่มา มึงมากันทั้งบ้านเลยไอ้เหี้ยไปกับทำงานแล้วไปไปกับทำงาน
ไอ้เหี้ยมึงมาดูตัวนี้มึงมาดูตัวนี้ไอ้ฟัน โอ้ไม่นะจระเข้ไอ้เหี้ย
แม่งดีนะจับได้ตัวหนึ่ง โอ้โห
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยดีดีนะมันรอดอยู่ตัวหนึ่งไอ้สัตว์ไม่งั้นพวกเหี้ยนี่ลุมสกรรมตายห่าหมดไอ้เหี้ย
แห้งเลย ตัวเท่ซะด้วย
สัตว์ เสือกมาห้าวหน้าโรงเรียนกูอีกไอ้เหี้ย
นี่
เจอเด็กช่างไปหน่อยเป็นไงเหี้ย ยกหินยกหิน
โอ้ โหยังเห็นโอ้นึกว่าจะมาแก้เหี้ย แก้หน่อยดิ
<laughs> ไอ้เหี้ย
มากลับมาเหี้ยไม่รู้ไปแก้มัน แม่ง
ไอ้เชี่ยแล้วมันแล้วมันเป็นมอนไม่ใช่มอนธรรมดานะเว้ยฟานมันเป็นมอนที่แบบโกงอ่ะ ถ้าเวลมันสูงสูงมันคือมันตัวโกงเลยไอ้เหี้ย
ได้จะพามันไปฟาร์มเวลมันโปเกมอนเทรนเนอร์นี่หว่า พ่อมันไม่สิบเจ็ดเลย
เออลอง
คุยได้ป่ะ
เอาวะ
มันหัวแดงอ่ะ
ได้ดิ โอ้ยเชื่อกู แต่กูหลบก่อนนะ
เอ่อสวัสดีครับ เดี๋ยวนะขอดูจุดวาร์ปใกล้สุดก่อน
เอาไอ้เหี้ยกูกู
จุดวาร์ปอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
เอออยู่ข้างหน้าพอดีเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเลยไหมเฮีย
มันโหดมันดูโหดมากเลยอ่ะ
ไม
มันเป็น pro player เอาพ่อค้าเหรอโอเคโอเคพ่อค้าพ่อค้า
่ มันเป็นพ่อค้าวอร์เนอร์มาไอเนี้ยมันเป็นพ่อค้า
โอเค
พ่อค้ามันจะมีการ์ดอย่างนี้แหละ
กดผิดกดผิดสวัสดีขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
เกือบแล้วมึงไอ้เหี้ยผลไอ้เหี้ยผลสายฟ้าแม่งสามพันนี่เหี้ย
แพงยังวะ
เหี้ยกูเพิ่งได้ไอ้เหี้ยกูขายได้ร้อยห้าสิบพองตายไอ้สัส
ลดราคา
หวยแล้วนี่เหี้ยอะไรเนี่ย กดจิบหายเลยราคาเนี่ยกดทำเหี้ยอะไรแล้วไอ้สัสบอสเวลสิบเจ็ดเอาเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ
เนี่ยข้างหน้าเราอะบอสเวลสิบเจ็ดเอาเปล่า
สิบเจ็ดเลยเหรอ
เอาแม่งเลย
เอามั่งดิสัตว์
ไป เอาไอ้เชี่ยผิดตัวไอ้สัตว์
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จัดการมัน เชี่ยครึ่งหลอด
ไอ้เหี้ยเลือดมันไม่ลดเลยวะคิดถูกคิดผิดปะเนี่ย
รถเดี๋ยวรถเดี๋ยว จ้ะ ไปเลย นายวิ่ง ไปกัดตูดมัน
ไอ้เหี้ยนายวิ่งไม่สู้เลยวะนายวิ่งกูไม่สู้เลยวะ
ธนูวดวะ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาอยู่เหี้ยถอยก่อนถอยก่อนให้มอนสู้ให้มอนสู้แทน ไอ้ฟานเก็บนายวิ่งมึงเก็บนายมึง
นายวิ่งกูตาย ไป หมาข้างบ้าน กัดตูดมัน
ไอ้เชี่ยมันเอ้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยมันมันมีปัญหากับอากาศแล้วเว้ยไอ้เชี่ยเนี่ย
เฮ้ยโดดแล้วโดดแล้วโดดแน่กลม
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย เก็บเก็บเก็บฟานเก็บก่อน
เก็บไม่ทันไอ้เหี้ย ว่ามันยกมือมาเก็บตายพอดีอ่ะ
โอเค
มันจะลดประมาณสองเวลไอ้เหี้ยจบแล้ว
ไม่เป็นไร
มันโดนกันด้วย
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเหี้ยมันโดนกาดยิงให้มันให้มันโดนไปเหี้ยเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะจับกูจะจับเดี๋ยวเราแล้วกัน
ได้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 
ขอบคุณมากครับทางกรมทรัพย์สินที่มาช่วยเราในงานนี้
ไอ้ฟานไอ้ฟานไอ้ฟานมารอเลยไอ้ฟานมารอเลยไอ้ฟานมารอจับเลย เอาเปลี่ยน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 เป็นเมกาบอลเปลี่ยนเป็นเมกาบอล
กูเปลี่ยนกันปะสอง
สอง
เดี๋ยวนะ อ๋อโอเค
เฮ้ย เฮ้ย
สี่สิบ
เฮ้ย
เอ้ยได้
เฮ้ย เฮ้ย
ได้ ปั๊บบ้านได้ขอบคุณมากครับการที่มาช่วยผมในงานนี้โอ้ผมซาบซึ้งใจมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอ้ย
ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณทุกคนมากครับ
งานหน้าเจอกัน งานหน้าเจอกันพี่งานหน้าเจอกันพี่ <laughs>
ไหนโอเคเดี๋ยวไปไกลๆบ้านก่อนได้ไหม ต้องแต่ก็ต้องจับเดี๋ยวนะไปสู่ห้ามันก็น่าจะถึงอยู่นะ
เออว่ะเฮีย
เอ่อ
กูล่อมาแล้วกูล่อมันออกมาแล้วไอ้เจ็ดแม่ชิบหายแล้วฟัน
มันโดนมันโดนมันโดน อะไรอะไรว้าว
ไหลละ
บ้านกูใจเย็นทุกคนทุกคนใจเย็น
เว้ยเอ้ยนั่นเฮียอะไรวะนะ กูจะจับทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็นไอ้เหี้ย อย่าพวกมึงอย่า
เดี๋ยวก็โดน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 เดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยว
เจ็ดแม่ เฮ้ยเฮ้ยเอาอยู่ว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปใกล้ๆมันไปใกล้มันไปใกล้มัน
ได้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  กูกูคอยกูคอยดูอาการมันอยู่
ลองถอยไปกันถอยไปกันมึงอะ
เก็บเก็บเก็บ เอานี่แหละเวลานี้แหละฟันเวลานี้เลยเวลานี้
เก็บไม่โดนโอเคได้แล้ว
เคลี้ยงเคลี้ยง ได้ไหม
ยี่สิบเอ็ดไอ้สัตว์ กูปะ กูปาไอ้โอเคได้เหี้ยบ้านบ้านแตกไอ้เหี้ย
โอ้ ไอ้ควยเอ้ย
นี่มาแล้ว วิ่งไปไหนนะ อ๋อมันทำพืช
อ๋อปลูกผักไอ้เหี้ยไหนปลูกผัก โอเคก็ดีแล้วไอ้เหี้ย บ้านกูจะได้มีของพืชเยอะๆไอ้เหี้ยดีนะมึงไม่ตายอ่ะ
ไม่โดนไม่โดนแก๊งกันในลุมตาย โดนแก้เลยแล้วเอาให้ใครฟาร์มไม้ดีวะมึงนะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้สองตัวนี้มึงทำงานขยันแข็งแข็งขึ้นมา มันขุดไม่พัก
เหี้ยขุดหินแบบ
โอ้ยเว้ยสบายมากเลยเว้ยโอ้มากเลยเว้ย
โอ้ยดีแล้วเนาะ
เติมน้ำมันเน่าๆนะ
ไอ้เหี้ยไฟเบอร์ไฟเบอร์ขาดอันนึงแล้วก็ แพทพาเดียมอีก แปดอัน พาเดียมอะธาตุฟ้าไฟเบอร์อีกหนึ่ง
เป็นไงบ้างอาหารหมดอายุอร่อยหรือเปล่า
ไฟเบอร์ได้แล้ว
ดูกินอร่อยมากเลย
พาเดียม
กินอร่อยแล้วไปกินอาหารหมดยุทธเสร็จก็เป็นโขกหินดอยไอ้เหี้ย โปงโกโก แม่งปานสองร้อยได้ไอ้เหี้ย มึงเก็บเองได้ไอ้เหี้ยเยอะชิบหาย
ไอ้ ไอ้เหี้ย ไม่รู้แม่งจะทำไปทำเหี้ยอะไรสัส
ไอ้มันไปพักไว้แม่งโคตรเยอะเลย
เออมึงเอา มึงมึงให้พวกมันไปไอ้เหี้ยไม่ต้องหรอกมึงไม่ต้องให้มันไปพักหรอกเดี๋ยวตอนคืนมันก็มาแช่จากุซซี่กันอยู่ดี
โอเค